สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับผมวันนี้เล่นที่ไทยเชสดูเอลนะครับ เป็นอย่างไรไปดูกันครับ วันนี้นะครับโยนะจ๊ะเป็นฝ่ายสีแดงนะครับผมส่วนผู้เล่นไทยเชสดูเอลเป็นฝ่ายสีขาวเป็นอย่างไรติดตามชมได้เลยครับ ตานี้ครับผม สีขาวครับเดินม้ามาตานี้นะ ทำให้ไม่รู้ว่าโยคิดมากไปหรือเปล่านะครับสีขาว ทำให้โยต้องเดินโคนก่อนนะครับผมทำให้ผิดลำดับการที่จะขึ้น โคนม้าเม็ดนะครับทำให้เม็ดตอนนี้นะครับผมโดนขัดแข้งขัดขาด้วยตัวหมากของเราเอง นะครับ ส่วนสีขาวครับเขาเดินขุนขึ้นมาตรงๆหนึ่งช่อง และโยก็ทิ่มไล่ม้าเขาไปหนึ่งที นะครับผม ฝั่งสีขาวก็กินเบี้ยเข้ามา โยใช้เบี้ยในเบี้ยนอกเบี้ยใน สีขาวถอยม้ากลับไป ครับตอนนี้นะครับผมฝั่งโยเนี่ยรู้สึกว่าหน้าเบี้ยไม่ค่อยสวยแล้วนะครับผม โยครับก็เลยทิ่มเบี้ยเข้าไป สีขาวทิ่มเบี้ยยันกลับมา โยครับ โยกม้า สีขาวครับเดินโคน โยก็เสริมโคนขึ้นไปนะครับเพื่อต้องการให้เม็ดมีช่องทางเดิน สีขาวครับ โยนม้ามาเป็นม้าโยงซ้าย โยครับเอาเม็ดขึ้น ฝั่งสีขาวก็เอาเม็ดขึ้น โยเดินเม็ดอีกตัวหนึ่ง สีขาวครับทิ่มเบี้ยลงมา โยทิ่มเบี้ยขึ้นไปรับ สีขาว เดินโคนไปฝั่งขวาของกระดาน โย ขึ้นโคนเข้าไปข้างหน้า สีขาวครับทิ่มเบี้ยมาอีกตัว แต่โย ขอเชื่อมเรือก่อน สีขาวครับ กินเข้ามาทันที ตรงจุดนี้ครับ โยเลือกที่จะใช้โคนกินเพราะม้าผูกนะครับและวัตถุประสงค์คือจะเข้าไปปะตรงนี้ นะครับผม แต่ สีขาวยันเข้ามา ดังนั้นโยจึงใช้เบี้ยกินเข้าไปก่อน สีขาวครับ ใช้ม้ากินเข้ามาตานี้โยเอาหมากเล็กแลกหมากใหญ่ยังไงก็คุ้มนะครับ ส่วนสีขาว ก็เดินม้าหลบเข้าไป โยครับ เอาเม็ดเข้าไปหลอกล่อสุดๆนะครับ อยากจะให้เขาใช้เบี้ยคว่ำกินเข้ามา แต่สีขาวเดินเรือมาที่คองงองูนะครับผม จับโคนที่คิดว่าจะขาดในอนาคต หรืออาจจะมองการไกลมาที่ม้าขาดในอนาคต โยครับ ทิ่มเบี้ยไปผูกโคนไว้ก่อนเลย สีขาวครับ ทิ่มโคนขึ้นมา ตานี้ครับ โยทิ่มเบี้ยนะครับผม สีขาว กิน โย กิน ขุนสีขาวครับ ขยับหลบ โย เอาโคนขึ้นไปผูก สีขาวครับผม เอาเบี้ยกิน ตานี้นะครับผมใช้ม้ากินไม่ได้นะ ต้องเอาเบี้ยกินเพื่อมาผูกครับ สีขาว เดินเม็ดเข้ามา ตานี้ครับผม ลุกครับ ยังไงก็คุ้มนะครับ ถ้าเขาจะหลบขุน ถ้าเขาหลบขุนนะครับผม เรากินม้า ครับผม ถ้าเขาใช้เรือกินนะครับผม เบี้ยโคนแลกเรือครับ ยังไงก็คุ้ม ตานี้ครับผม ขุนขาวหลบ โยกินม้า ขุนขาวกินโคน ในความคิดของโยนะครับผม ตาเนี้ยคือเบี้ยสับหมากตัวเล็กแลกตัวใหญ่นะครับผม ผมจึงคิดว่าคุ้มนะครับ เลยกิน จุดต่อไปนะครับผม ม้าขาดนะครับ จึงเดินไปลุก ขุนได้กินเบี้ยคว่ำ โย ชวนต่อเรือหนึ่งหนึ่ง สีขาวเอานะครับ โยกินตอบ ตานี้ครับ ขุนขาวหลบ โยหงายเบี้ย สีขาวเอาเรือมากดหลังเม็ด โยครับ จับค่อมกินสองนะครับ สีขาวใช้เม็ดกิน โยกินจับโคน โคนขาวนะครับ หนีขึ้นมาชิดขุน โย ตีลุกไปหนึ่งครั้ง ขุนสีขาวครับผมแทรกตัวระหว่างม้า โยนะครับเห็นตาลุกคาดเกิดขึ้นที่ตานี้นะครับผมแต่ว่าเราจะเดินมาได้อย่างไรนะครับผม คิดไม่ออกนะครับตอนที่เล่น โยครับจึงเดินม้าไปที่ตานี้ สีขาวครับผมเอาโคนมาค่อมม้า โยหนีม้า สีขาวครับ เอาเรือมาลุกครับ โยหลบ สีขาว ทิ่มไล่ม้า โยครับ ไล่เรือ สีขาวครับ เร่งจบเกมครับเอาเรือเข้ามา โย ใช้ม้าขวากินโคน เรือ หนีม้า โยครับ เอาเรือกดม้าเพื่อเปิดลุก สีขาวกินเบี้ยคว่ำต่อไป โย เปิดลุก สีขาวครับผม เอาขุนเข้าไปจับสองม้านะครับผม ต้องมีม้าตายหนึ่งตัวแน่นอนนะครับผมดังนั้น โยจึง เอาม้าแลกเรือนะครับผมถ้าเขากินม้านะครับโยจะกินเรือ สีขาวครับเลือกที่จะหลบเรือ โยนะครับจึงพาม้าหนีออกมาได้ สีขาวจึงเดินเบี้ยคว่ำริมกระดาน โยนะครับผมกะจะมาไล่เรือนะครับผมแต่โยกลัวไก่ตื่นนะครับ โยจึง ถอยม้าลงมาผูกกันไว้ก่อน สีขาวครับผม ทิ่มเบี้ยริมกระดาน โยครับ เอาเรือไปลุก ขุน หลบขึ้นด้านบน โยเอาขุนตามขึ้นไป ขุน หลบเข้าใน โย ตีลุกครับ การที่โยกล้าตีลุกอย่างนี้เพราะเบี้ยคว่ำตัวนี้นะครับผมกินเปิดลุกไม่ได้นะครับผมโยจึงตีลุกแบบนี้ ขุนขาวครับผมหนี โย ตามไปลุก ขุนขาวหนี โยครับหลบม้าได้แล้วนะครับผม ตีลุก ขุนสีขาวครับ ชิดเรือ โย กินเบี้ยข้างกระดานสักที สีขาวครับ หงายเบี้ย โยครับ ยกมาขึ้นไป สีขาว ทิ่มลุก โย หลบขึ้นไป สีขาวครับ เอาเรือจับโคน โย ตีม้าลุก ขุน หลบขวา โยครับ เอาโคนเข้าไป สีขาว ทิ่มเบี้ยเข้ามา โย ตีลุกไปหนึ่งที สีขาว ถอยลงไปหนึ่งช่อง โยครับผม ตีลุกไปหนึ่งครั้ง ให้ฝ่ายขาวเลือกฝั่งของตัวเองนะครับ ฝ่ายขาวเลือกที่จะมาฝั่งขวาของกระดาน โยครับ จึงทิ่มโคนเข้าไป ให้รู้ว่าตานี้นะครับผม เขาไม่สามารถเดินมาได้แล้ว และหน้าโคนนะครับผม คุมพื้นที่ไว้แล้ว ขุนครับ จึงชิดเรือ โยครับ จึงโยกเรือมาตาโป่ง สีขาว คิดว่าถ้าโยตีลุกนะครับ เรือสามารถบังอยู่ งั้นตานี้ต้องลองครับผม ตีลุกเข้าไปหนึ่งที สีขาว เอามาบัง โยครับ ใช้ตามาให้เป็นประโยชน์ครับผม ลุกนะครับ สีขาวกินไม่ได้นะ เพราะว่าเป็นตากดนะครับผม ถ้าสีขาวกินนะครับผม เปิดลุกนะครับ ดังนั้นตานี้ขุนขาวต้องหลบเท่านั้น และโยก็กินลุกไปอีกหนึ่งที ขุนสีขาวขยับขึ้นด้านบน โยครับ เอาเรือมาล็อกไว้ ขุนขาวขยับมา โยครับ ให้สีขาวได้เลือกข้างอีกครั้ง สีขาวเลือกที่จะมาหาม้า โยครับ เอาขุนผูกม้า สีขาว หงายเบี้ย โย เอาโคนออกมาจากวิถีการลบนะครับ สีขาวครับ เดินเบี้ย โย เดินโคน สีขาว เดินเบี้ย โยนะครับ ตีลุก ขุนลงล่าง โย ตีลุก ขุนเข้าใน โย ลุกจน สำหรับกระดานนี้นะครับผมก็ใช้ม้าสองตัวนะครับผมในการไล่ขุนแล้วก็เอาจนนะครับผมก็อาจจะมีแต้มที่ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับก็ศึกษาไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ